การชกเข่าหัวข่าวที่สร้างความโกรธกร่อนตัว นักการเมืองสาวกำลังจะทำอะไรกับหนุ่ม กรรชัยในสตูดิโอ ในห้องสตูดิโอของกรรมกรข่าว เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช นิว สแลช คุยนอกจอมีการพบกันของสสไอซ์ รักชนกและหนุ่ม กรรชัย ซึ่งกำลังเต็มไปด้วยความร้อนแรงและความฉุนเฉียว เรื่องราวเริ่มต้นจากการโต้เถียงในโซเชียลมีเดียที่ไอซ์ รักชนกประท้วงว่ารายการโหนกระแสได้ทำการบังคับให้กันจอมพลังมาชี้แจงประเด็นกับนางอังคณานีละไพจิตรแต่กลับไม่ให้โอกาสให้นางอังคณาแก้ตัวซึ่งได้กลายเป็นประเด็นที่สร้างความโกรธให้กับสสไอซ์ แต่ที่น่าสนใจคือเมื่อไอซ์ รักชนกพูดถึงการที่หนุ่ม กรรชัยได้ไล่ขอโทษแล้วและเสนอให้หนุ่ม กรรชัยและรายการโหนกระแสใช้กระบอกเสียงในการตีกล่องดวงใจของกลุ่มคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นผู้มีอิทธิพลในกัมพูชา นี่คือจุดที่สร้างความพยายามสสไอได้ท้าหนุ่ม กรรชัยและรายการโหนกระแสให้เชิญผู้มีอำนาจในรัฐบาลมาตอบคำถามเกี่ยวกับการแก้ปัญหาอย่างจริงจังและไอซ์ รักชนกยินดีที่จะเข้าร่วมรายการด้วยตัวเอง และแล้วก็หนุ่ม กรรชัยซึ่งรอเข้าร่วมรายการในสตูดิโอเข้ามาในบรรยากาศที่เป็นมิตรพร้อมกับการตอบรับคำเชิญของไอซ์ รักชนกอย่างมีน้ำใจและกล่าวว่ายินดีที่ไอซ์จะมาร่วมรายการแต่ก็ขอให้รายการโหนกระแสหันมาพูดถึงปัญหาเชิงโครงสร้าง การพบกันของทั้งสองฝ่ายนี้เป็นการปิดฉากดราม่าและเริ่มต้นภารกิจใหม่ที่น่าสนใจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับการร่วมงานของไอซ์ รักชนกในรายการโหนกระแส จะมีการแก้ปัญหาอย่างจริงจังหรือไม่อนุญาตให้คุณเติมเต็มเรื่องราวนี้ในแสงสีของคุณเอง แหล่งอ้างอิง หนึ่ง กรรมกรข่าวคุยนอกจอ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช วอช เควสชั่น มาร์ค วี เท่ากับ เจ บี ห้า ดับเบิลยู สอง บี มา